สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำประตูสำหรับใช้ภายในนะครับ เป็นประตูไม้โอ๊คแดงนะครับ ขนาด แปดสิบคูณสองร้อย นะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบดีไซน์แบบ ห้า ฟักนะครับผม สอง ฟักบน สอง ฟักล่าง แล้วก็ฟักนอนตรงกลางนะครับผม ตัวนี้คุณสมบัติเด่นนะครับ จะโดดเด่นในเรื่องของการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยมเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ปัญหาของการบิดการงอของบานประตูเนี่ยจะแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างข้างในเนี่ยข้างในเป็น เอ็ม ดี เอฟ แบบหนานะครับ แล้วก็ตัวเฟรมไม้เนี่ยเป็นไม้จริงนะครับ สามารถปรับใส่ได้เหมือนไม้จริงทุกประการนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม จะปิดผิวด้วยไม้โอ๊คแดงนะครับ สวยงามไม่มีตาไม้นะครับ ส่วนลักษณะการติดตั้งเนี่ย ลูกค้าสามารถติดตั้งได้กับอุปกรณ์ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดบานพับ ก้านโยกมือจับทั่วไปนะครับ หรือว่าจะติดตั้งแบบ ระบบ mortise แบบ digital door lock ก็ได้นะครับผม ส่วนตำหนินะครับ ก็อย่างที่เห็นประตูจะมี รอยดำนิดนึงนะครับผม ซึ่งไม่ไม่มีผลกับการใช้งานใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่า เราสามารถทาสีทับได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกทาสีที่ชอบได้ตามใจชอบเลย สำหรับการติดตั้งก็แนะนำให้ติดตั้งสำหรับภายในนะครับ ขอบคุณครับ